การทำรงความเจริญมั่นคงของพระพุทธศาสนา จึงน่าที่จะเน้นที่การแนะนำให้เห็นประโยชน์ ของการศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นสำคัญ เมื่อประโยชน์แห่งการปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นแล้ว ก็จะพึงพอใจ และขวนขวายศึกษาปฏิบัติให้สูงขึ้น และเมื่อชาวพุทธรู้ธรรมะ ปฏิบัติธรรมกันอย่างถูกต้องทั่วถึงมากขึ้น พระพุทธศาสนาก็จะเจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
วันนี้เรามาทำความเข้าใจกับวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานนะ วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานเนี่ย ต้องบอกให้พวกเราเข้าใจก่อนว่ามันเป็น <coughs> ธรรมะ ที่เรา อะไรเพื่อคลายทุกข์เพื่อดับทุกข์ วัตถุประสงค์ของเราคือการพึ่งพาตนเอง นะ วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานไม่ใช่ลัทธิ เราไม่ได้สร้างลัทธิเราไม่ได้ปรารถนาอะไร ฟังฟังให้ดีเนี่ยทำความเข้าใจให้ดี จุดมุ่งหมาย หรือวัตถุประสงค์ของวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานน่ะ ก็คือเพื่อการตรัสรู้ เพื่อความจางคลายจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองเพื่อนิพพาน เพื่อดับ นะโรค โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนี่ นั่นเพราะฉะนั้น นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ที่เราเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ล้วนแต่กรรมบันดาลให้เป็นไป นะ แล้วเราต้องทำความเข้าใจกับกรรมก่อน อ่ากรรมคือการกระทำ บันดาล คือทำให้เกิดขึ้น อ่า สิ่งที่ทำให้เกิดหรือว่าผลที่เกิดขึ้น เขาเรียกว่าบันดาล การกระทำทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ส่งผล ให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้น เออนั่นคือคือวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดาลคือให้ความชัดเจน กับธรรมที่พระเจ้าของเรา เนี่ยสั่งสอนเอาไว้ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เราก็เลยเอา กรรมมาวิเคราะห์มาวิจัย เออแล้วก็เกิดขึ้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ นะกรรมบันดาลให้สัตว์โลกเป็นไป นะ ทั้งทุกข์ทั้งสุขที่มีอยู่ก็ล้วนแต่ กรรมบันดาลให้เป็นไปทั้งสิ้นมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็ดี นั่นแหละเพราะฉะนั้น หลักวิชาของเราก็เลย มีการชดใช้ บาปกรรมทั้งหลายที่เราเลยทำไว้นะเพื่ออะไร เพื่อให้เราไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากลำบากในอนาคต นี่ บาปทั้งหลายที่พวกเราทำนี่ด้วยความประมาทก็ดี หลายภพหลายชาติที่ทำมาก็ดีนั่น เรามีหน้าที่ต้องใช้เข้าไป คือชำระคดีความ นะเรา ต้องใช้ปัญญาล้วนๆนะไม่ใช่ อุปโลกยกเมฆหรือว่าเชื่อแบบลมๆแรงๆนะทีนี้การใช้กรรมเนี่ยมันก็ต้องมีการปฏิบัติธรรม มันถึงจะชำระกรรมได้เขาเรียกว่าต้องสร้างคุณงามความดีต้องใช้หลักของวิปัสสนากรรมฐาน การใช้หลักวิปัสสนากรรมฐานของเราก็คือใช้อานาปานสติ สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ด นี่คือนี่คือวิธีการ นี่คือกระบวนการแห่งธรรม แล้วเกิดสภาวะธรรมขึ้น ตามลำดับขั้น จากอานาปานสตินี่ ทำมากขึ้น มันก็เกิดสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมกายเวทนาจิตธรรมทำให้มากขึ้น มันก็เข้าสู่ระบบของโพชฌงค์เจ็ด คือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ เออพอวิริยะสัมโพชฌงค์ผ่านนี่ นะนี่คือกระบวนการของของธรรม มันก็จะเกิดปิติเกิดปัสสัทธิเกิดสมาธิเกิดอุเบกขาสมโพชฌงค์ขึ้น อันนี้คือผล อ่าเขาเรียกว่าปริเวศที่มันเกิดขึ้น ในในปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกทั้งหลายทั้งปวงที่ พวกเราทำเอาไว้อะ ไม่ว่าทุกเรื่องอะไรก็แล้วแต่นี่ ถึงบอกว่าโพชฌงค์เจ็ดเป็นธรรมะคลายทุกข์ ถ้าเราขับเคลื่อนนี่ ลมปราณนี่ของเราเนี่ยหรือว่าลมหายใจของเรามากๆเข้านี่ นะ มันก็จะทำให้ สภาวะธรรมที่ต่อเนื่อง ติดต่อกัน อ่า ปรากฏผลที่มันเกิดขึ้น เขาเรียกปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา นี่คือถ้าคนไม่ปฏิบัติจะไม่เข้าใจ เนี่ยถ้าเรียนอย่างเดียวไม่เข้าใจไม่มีทางเข้าใจเพราะฉะนั้นนี่เราต้องลงมือปฏิบัติเอาเองเห็นเองรู้เอง อันนี้แหละเราไม่ ไม่ค่อยได้ศึกษา เออในเรื่องของปริยัติมาก เราเพียงแต่รู้ว่าลมหายใจเป็นไง สติปัฏฐานสี่เป็นไงโพชฌงค์เจ็ดเป็นไงลักษณะยังไง นี่คือธรรมะเพื่อคลายทุกข์เพื่อดับทุกข์เพื่อนิพพาน นี่คือทางตรง เออนะ บางคนเขากำลังมองว่าเราเป็นลัทธิ ลัทธิพอกลม โดยปกติแล้วนี่คนอ่อนแอ คนขี้แพ้ เออก็ ชอบความสะดวกสบาย อันนั้นคือปุถุชนคนยังกิเลสหนาอยู่ ชอบกินชอบนอนชอบเที่ยวชอบอะไรต่างๆตามเขาเรียกว่าหย่อนยาน พอหย่อนยานเนี่ยมาเจอแบบวิกฤต ก็บอกว่ามันหนักไป บังคับเกินไป เออนี่คือโลกทุกวันนี้นี่ มันไม่ได้ความหย่อนยาน ชอบเอารัดเอาเปรียบชอบความสบาย นี่ แล้วเมื่อไหร่มันจะเข้าสู่นิพพานเมื่อไหร่มันจะเข้าใจ มันไม่มีทางเข้าใจได้เลย นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันถึง ให้มันปรากฏกับเรา สงสัยอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำให้ความจริงปรากฏกับเรา ไม่ใช่ถามเขา ไม่ใช่สงสัยเขา แล้วไปตำหนิเขา ทั้งหมดทั้งมวลนี่เราต้องใช้ปัญญาล้วนๆฟังให้ดีนะพิจารณาให้ดี นะหลวงพ่อดีต้องการให้พวกเราเกิดปัญญา ต้องการให้พวกเรานี่พัฒนาตัวเอง พึ่งพาตนเองได้แล้วนี่ ก็จุดช่วยสังคม ดูแลสังคมให้ดีพัฒนาสังคมให้ดี เนี่ยคือประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้สมบูรณ์ เนี่ยการสร้างประโยชน์ท่านนั่นก็คือการสร้างบารมีของเรา คือโลกทั้งใบเนี่ย เราก็ต้องมองว่า ถ้าเราเห็นแก่ตัวเนี่ย โลกมันก็จะไม่ได้ความขาดแคลน มีแต่ความวุ่นวาย เออทุกวันนี้นี่ทุกดวงจิต คนทั้งโลกนี่ มีแต่ความเห็นผิดกันเป็นมิจฉาทิฏฐิ เออมีแต่เห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น นี่คือคนส่วนมาก คนส่วนน้อยก็เลยด้อยโอกาส เลยไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่ในสังคม สังคมก็เลยเบียดเบียนโดนเบียดเบียนคนดีทั้งหลายเลยโดนเบียดเบียน โดนตำหนิ เออไม่มีโอกาส แม้แต่ สื่อสารอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยาก ที่จะได้รับข้อมูลดีๆเพราะว่าสังคมเป็นอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าระบบของทุนนิยมนี่มันสร้างคน ให้จมปลักอยู่กับอวิชชา นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นกาลียุคที่ที่พวกเราควรพิจารณาให้ดี พระองค์ที่เมตตาให้พวกเรานี่พึ่งพาตนเองให้ได้ นะ เพราะเราจะ ขาดที่พึ่ง ตอนนี้จริงอยู่มันมีหลาย หลายศาสนาหลายลัทธิหลายวิชาการ เราก็เลือกปฏิบัติเอา เลือกดูเอา อันไหนที่จะสร้างประโยชน์ให้สูงสุด นะ ไม่ใช่ว่าเรานี่ต้องการให้ทุกคนมาหาเรามากๆไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ไม่ได้ปรารถนาให้คนมาหาเรามากๆปรารถนาสูงสุดคือทุกคนพึ่งพาตนเองได้ เออแล้วไปทำเองเป็น เกิดปัญญาได้ ทำได้รู้ได้เห็นได้ แล้วเป็นที่พึ่งของคนอื่น เราไม่ได้ปรารถนาที่จะขนเงินขนทองมาให้เรา หรืออะไรก็แล้วแต่ ในการสร้างสรรค์ไม่ได้หิวแสง เหมือนที่เขาต้อง เขาประกาศมานะนี่หลวงพ่อดีไม่ได้หิวแสง แต่ตอนนี้มันไม่มีใครทำ ฟังให้ดีนะ มันไม่มีใคร ที่จะเห็นประโยชน์ของสังคม แม้แต่ระบบการปกครองเองเนี่ย ก็ยังเป็นอวิชชาที่ครอบงำอยู่ ยังไม่เข้าใจหลักการปกครองที่แท้จริง นี่ ประชาชนทั้งหลายยังไม่เกิดปัญญาจริงๆยังไม่เห็นแนวทางเดินจริงๆแม้แต่ดีกับเลวนี่ยังแยกกันยาก รู้แต่มันยังทำไม่ได้ ไอ้ที่ทำไม่ได้เนี่ยมันคือมันติดในใจ มองว่าถ้าทำดีแล้วนี่ ก็เหมือนคนโง่ ทำดีแล้วก็เสียเปรียบคนอื่น คนดีมักเสียเปรียบคนอื่น ก็เลยไม่อยากทำดี อันนี้คือการมองแบบอวิชชา การทำดีเนี่ยมันได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว ฟังให้ดีนะ ความดีทั้งหลายเป็นของเราอยู่แล้วมันได้เปรียบคนอื่นได้เปรียบยังไงล่ะ เราทำดีเราไปสวรรค์ ความดีเป็นของเรา นั่นคือ เรา เรามีพลังเรามีกองทุนแล้ว เมื่อเราทำงานมากๆเราฝากเงินเข้าแบงค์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 ไปเลย เงินก็เป็นของเรา เนี่ยเราช่วยคน ทำบ่อยๆเข้าก็เป็นบารมี นี่คือความดี เป็นบารมีคนก็ศรัทธาเรา คนก็รักเรา นั่นคือ นั่นคือทุน นั่นคือบุญที่เราสร้างเอาไว้ มันก็จะเป็นทุนให้เราไปสวรรค์ไปนิพพานต่อไป แล้วมันจะไป มันจะไปเสียเปรียบ คนอื่นได้อย่างไรเรามองให้ดีนะ
สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานเหนือกว่าการให้ทานใดทั้งมวล ช่วยกันเผยแพร่ธรรมะอย่างไรก็ปฏิบัติให้ได้อย่างนั้น ปฏิบัติได้อย่างไรก็เผยแพร่อย่างนั้น ทั้งผู้เผยแพร่และผู้รับคำสอนก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่ คือรู้ธรรม เห็นธรรม ใจเป็นธรรม จึงจะเป็นพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนาคือการบอกสอน จากประสบการณ์ที่เป็นธรรม การให้ธรรมะเป็นทานจึงเป็นบุญบารมีใหญ่ ทำให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์ ขอบุญกุศลที่ทุกท่านที่ร่วมกันเผยแพร่ธรรมะ จงเป็นบุญบารมีให้ได้รู้ธรรม เห็นธรรม ใจเป็นธรรม ทั้งผู้เผยแพร่และผู้รับธรรมะจากการเผยแพร่ด้วยเทอญ